และการเดินทางได้อีกช่องทางที่เอราวัณคอลเซ็นเตอร์
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปที่แห่งหนใด
ศูนย์สองศูนย์เก้าหนึ่ง
ไม่รู้
หนึ่งห้าเก้าห้า
แต่ตอนนี้กล้องชิดตัวมาก
เวลาทำการ หกนาฬิกาถึง
เพราะว่าเขิน
ยี่สิบนาฬิกาของทุกวัน ขอบคุณครับ
ตอนนี้กล้องชิดตัวมาก เราไปไหนคะกาลี
ไม่รู้ฮะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่กันนะคะทุกคน ซึ่งเป็นคาเฟ่อะไรเราไปรอรุ้นกันนะคะ เพราะตอนนี้เขินมากๆเลยทุกคน คนเยอะ
เขินเพราะเสื้อ ไม่ได้เขินเพราะอย่างอื่นเลยฮะ
ไม่เสื้อก็สวยดีใช่ไหมล่ะวันนี้ เสื้อสวยดีนี่เป็นไง เออ เสื้อสวยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนจะไปคาเฟ่นะคะ เห็นคนซนไหมทุกคนเด็กดื้อ พี่น้องในเด็กดื้อนะคะ
ตอนนี้นะคะพลอยมาอยู่ที่คาเฟ่แรกแล้วนะคะ ซึ่งคาเฟ่นี้ก็ชื่อว่า Daisy Mary Coffee นะคะ อยู่ที่พระราชเทวีนั่นเองนะคะ เมื่อกี้มีคนมาเขินนิดนึงนะทุกคน ก็ที่เข้ามาอย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องเข้ามาสั่งเครื่องดื่มนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะรับ giveaway นะคะ ซึ่งนี่เลยนะคะ ได้รับ ได้รับ cup sweep cup sleeve นั่นเองนะคะ สวีปอะไร sleeve นะคะ มาสองแบบก็คือสั่งมาสองแก้วนะคะ หนึ่งแก้วเนี่ยก็จะได้หนึ่งลายนั่นเองนะคะ มีทั้งหมดสองลายนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีนี่โปสการ์ดด้วยเป็นไงคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็อันนี้ด้วยอันเล็กด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ photo booth นี่เป็นไงคะทุกคนน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะภายในร้านนะคะ พอเดินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นรูปพี่น้องเนยนะคะ เต็มร้านไปหมดเลย ได้รับความน่ารักสดใสกลับไปแน่นอน แล้วก็ภายในร้านนะคะ ชั้นที่สองเนี่ยก็จะมีการจัดโปรเจกต์เอาไว้นะคะ มีรูป มีเปิดคลิปวิดีโอพี่เนยให้ดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังมีจัดโซนที่เอาไว้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าอบอุ่นมากๆ แล้วก็พี่ๆทีมงานที่อยู่นะคาเฟ่แห่งนี้ก็ใจดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราไปชมภาพบรรยากาศภายในร้านดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย เราจะเอาไปติดกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปติดนะคะ กับลงพี่เนยบน เอ่อ กำแพง ได้ไหมฝาผนังสักอย่างนี่แหละทุกคน
เราจะไปไหน กันต่อคะ
เราจะไปอีกคาเฟ่หนึ่งฮะ
ที่
ที่ราชเทวี
ไม่ใช่ ที่นี่ก็ราชเทวีแล้ว
โอเคฮะ นั้นเป็น
เราจะไปอารีกันก่อน
อ๋อ โอเคฮะ อารีฮะ
เพราะว่า เพราะว่าอารีปิดเร็ว อารีปิดหกโมง เราจะไปอารีกันก่อน
อารีเขาจะปิดทั้งซอยเลยเหรอฮะ
<laughs> ก็ได้นะคะ ก็ได้นะคะ นะคะ ก็เมื่อกี้เราก็ออกมาจากอีกหนึ่งคาเฟ่ก็คือ Lazy Mary Coffee ไม่
เลซี่ล็อกซี่ฮะ
ไม่ใช่แหละ อะไรเนี่ย นั่นนะคะ เราก็ออกมาแล้วจากคาเฟ่ที่หนึ่ง เพราะว่าเราใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณสามชั่วโมงด้วยกันรวมๆแล้วนะคะ เพราะว่าเรามาเรียนด้วย ใช้คาเฟ่เป็นสถานที่เรียนของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ที่สองกันนะคะ ก็จะไปดูกันว่าคาเฟ่จะเป็นยังไงนะคะ ไปเจอกันเนาะ บ๊ายบาย
เราจะมาให้เด็ก
ไม่ใช่ฮะ
กดบัตรนะคะ ใช่ไหม ถูกแล้ว ถูกแล้ว เฮ้ย ขอตังค์หน่อยค่ะ มีใบห้าร้อยอ่ะ เอาหยิบหยิบ ห้าร้อยมันทอนเป็นเหรียญ ของฉันไง
โอนไงฮะ
ไม่ของฉันก็มีเหรียญน่ะ จ่ายแบงค์ห้าร้อยเลยฮะ จ่ายแบงค์ห้าร้อย จ่ายไปเลย
เหรียญฮะ เฮ้ย
อะไร
มันเป็นไปได้ไงอะฮะทุกคน
เราจะให้อิงเป็นคนซื้อบัตรเองนะครับ สอนอิงกดบัตร บี ที เอส นะครับ เก่งมาก เก่งจังเลย เก่งจังเลยอ่ะ โอเคไป ได้มาแล้วนะคะ ไป let's go เดิน
ไม่เอาเหรอฮะ ไม่ต้องเข้าฮะ
เดิน ไปค่ะ เราได้บัตรมาแล้ว ไป let's go let's go ไปทางไหน ไปทางไหน
เรากำลังจะไปคาเฟ่ที่สองนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะหลงหรือเปล่าไม่รู้ กำลังเดินกันไปเรื่อยๆ <sighs> ทุกคนเหนื่อยจังเรากำลังให้อิงพูดชื่อมหาลัยแห่งหนึ่งอยู่นะคะทุกคน มหาลัยอะไรเร็วเร็วคิด
เกษมบัณฑิต อ่า
ที่เรายัง
เป็นมหาลัยที่ดังมากเลยนะเว้ย
ใช่
น่าจะเขาตอบกูก็พูดหมดแล้วนะ
ไม่หมดมันยังเหลืออยู่
จุฬาธรรมศาสตร์มหิดลเกษตรศาสตร์
ยัง
เกษตรศาสตร์ก็ยังไม่ใช่หรอไอ้เหี้ยลาดกระบัง
เฮ้ยลาดกระบังมันดังอยู่แล้วไม่ใช่ อะไรคะอะไร
เฮ้ยนี่ไงเซเว่นเจอแล้ว
อะไรพูดมาไอ้มด พูดมาไอ้เบิร์ดเร็วๆจะบ่ได้ไปแล้วนี่
นนทบุรีเตาปูน
มันมีไหมอะ
หินวอ อ๋อ
ฮะ
มันมีอ่ะมันอะไรอ่ะ
เร็วมหาลัยอะไรที่ อยู่บนถนนที่รถติดที่สุด
โอ้ย
มีเด็กค่ายค่ายหนึ่งเรียนเยอะมาก อยู่ มหาลัยติดกับค่ายค่ายหนึ่งเลย
มอกรุงเทพอ๋อรู้ละ กูรู้ละ
มึงนึกไม่ออกเดี๋ยวมอนเท่านั้นเออ
กูนึกออกแล้วกูนึกออกแล้วแต่ให้มันนึกก่อน มันอยู่ค่ายมันติดกับค่าย
เร็ว
จี เอ็ม เอ็ม อ่ะ
โอ้โหกูอะเร็ว กูอะนึกชื่อไม่ออกเดี๋ยว โอ้ย
ตัวอักษรย่อมีสามตัวอ่ะ
ใช่ เขาจำไม่ได้ เอาละ
มีมีสองที่อ่ะ มันมีสองที่อ่ะ
ขอบคุณ ป้าบอก ต้องขอบคุณป้ามากนะคะ ที่ช่วยชีวิตอิงเอาไว้ ถามความรู้สึกนะคะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ได้รู้คำตอบแล้ว
ไอ้ที่รู้คำตอบที่มันติดอยู่ที่หัวแล้วก็ก็ ใครวะ
เป็นไงคะความรู้สึก
ชื่ออะไรวะนึกไม่ออกตอนเนี้ยโอเคป้ากระจ่างแล้วป้าแก้แก้คดีอะไร แก้สิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจอ้าวไม่ใช่สิ่งเราดีดีใจ
ทุกคนเหตุการณ์เมื่อกี้คือมีป้าเดินอยู่ด้านหน้าคนหนึ่งนะคะ แล้วเราอ่ะเดินตามหลัง
เดินมาเร็วมาก
เราเดินตามหลังเขา
เราเดินมานานมากเลย
แล้วคือเราก็ถ่ายกันมาเรื่อยๆ จนหน้าป้าน่าจะทนไม่ไหวแล้ว ป้าเลยตะโกนออกมาว่า มอสอง พี่เฟิร์ส
ไม่เจอหันหันหันมาใช่ไหม
เออเราพูดหลายรอบแล้วครับ
เออเจอพูดอะไรแล้วเออทีเนี้ยอิงก็มองหน้ามองตาใช่ไหมอิงก็บอกว่า แบบมองอย่างเงี้ยจ้องแล้วแกก็ หันมาแล้วแกบอกมอสวอิงก็โอ้โอเคใช่อันนี้แหละ
เอ
ใช่ไม่ได้คือใจนะ
ไปเจอกันที่ร้านนะทุกคน อันนี้จะเข้าไปไหน ข้างบนเหรอ ทุกคนเราเดินหลงไหมอ่ะ นี่ไงเจอป้ายแล้ว เจอป้ายร้านแล้วทุกคน อ๋อนี่ไง เจอแล้ว นี่ไง มีใครอยากคะ สวัสดีพี่เนย ทุกคนเรามาถึงร้านแล้วนะคะ ร้านลึกลับซับซ้อนมากๆ แต่ว่า ขึ้นมาก็เห็น นะทุกคน ไปเลย ไป เข้าไปในร้านกันเถอะ ไป เข้าไปในร้านนะคะ เราก็จะทำการสแกน เข้าน่าจะมีได้ 감사합니다 นี่นะ นะคะ ตอนนี้พลอยก็มาอยู่ที่คาเฟ่ที่สองของวันเกิดพี่เนยแล้วนะคะ โดยที่เมื่อกี้นะคะก็ได้ทำการซื้อเครื่องดื่มไปแล้ว แล้วก็ได้ giveaway มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งนี่มีสองลายนี่นะคะ อุ้ยเราสั่งนะคะ ก็สั่งเป็นชุดแรกนะคะ ก็จะได้แบบนี้มาหนึ่งชุดนั่นเองนะคะ โดยที่อันนี้เราเลือกเองได้กับพับสลิปนะคะ แล้วก็เราก็ไปเลือกมาแล้วก็ได้ครบมาแล้วนะคะสองลาย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราไปถ่าย photobook มาแล้วนะคะ โดยได้รับส่วนลดเป็นทั้งหมด สี่สิบ บาทนะคะ โดยราคา หนึ่งร้อย บาทที่เราไปถ่ายมา
พลอยออกมาจากคาเฟ่ที่สองแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องรีบทำเวลาแล้ว เพราะว่าเรากำลังจะไปคาเฟ่ที่สาม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไม่ทันทุกคน เพราะว่าอยู่ที่ศาลายา มหาลัยมหิดล ซึ่งถ้าจากนี้ไปเราจะต้องนั่งไปลงที่อนุสาวรีย์ แล้วก็นั่งรถเมล์ไปลงที่มอมหิดลนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไม่ทัน เราต้องรีบทำเวลาแล้วทุกคน
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ลงจาก บี ที เอส มาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะอีก
ไปหารถเมล์ค่ะ สายห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ปันให้คนอื่นเล่นบ้าง
นั่นแหละค่ะทุกคน
โยนมาทีเดียวฉันเล่นคนเดียวเลย
นั่นแหละค่ะทุกคน เรากำลังจะไปไหนคะ
ไปหารถเมล์สายห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสองสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบห้า ห้ายี่ห้า
พอแล้วจะจบไหมแบบนี้แล้วข้างหลังเริ่มรำคาญแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ เรากำลังจะไปหารถเมล์เพื่อที่จะไปมอมหิดลนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะหาเจอไหม ไปดูกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย
เรามาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินลงมา ตอนนี้เราอยู่ที่แห่งหนใดไป ทุกคนคะ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว คาเฟ่ ถึงแล้วนะคะ เย้
ไปค่ะทุกคน เปิดประตู ไปเลย
มีแค่นี้เองเหรอ
ไปเลย ข้างใน
เดี๋ยวฮะ
ไปเลย เปิดค่ะ ไป เข้ามา อุ้ย
อยากเรียนมหิดลฮะ
ใช่
แต่บุญมีแค่ลาดกระบัง
แรง
แรงมาก
แรงจัง
เรากำลังทำอะไรคะ
รอรถห้าหนึ่งห้า
ห้าสองสิบ
อ่ะ
พอฮะมุกนี้มันเก่าแล้วฮะ
ยังไม่จบ
เปลี่ยนเถอะฮะ
เรารอรถที่เร็วที่สุดในประเทศไทย
เมื่อกี้เราไปไหนมา เมื่อกี้เราไปไหนมา
เซเว่น
ถามคนผู้ชมดู
เมื่อกี้เราไปเซเว่นมา
ใช่ค่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เราไปคาเฟ่มา สถานที่สุดท้าย คาเฟ่สุดท้ายของโปรเจกต์ที่เราสามารถตามได้
มีชื่อว่ามีชื่อว่า
อะไรวะ
เอ็น วัน
อ่า ใช่เหรอแอดวานซ์นี่นะ
เอสวัน
Advanced
อย่า แอดวานซ์นะคะ อยู่ที่ศาลายาตรงข้ามกับมอมหิดลนั่นเองนะคะ
มอที่ผมอยากเข้าแต่ไม่มีบุญฮะ
ลง ถ้าถ้าคุณผู้ชมมาให้คุณผู้ชมลงประตูสี่
<laughs>
อย่าหาทำลงประตูสาม
เพราะ
มันไก
มันเดินไกลมากเลย
ล ใช่ค่ะ ซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้ออกมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังรอรถ แล้วก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่รถจะมานั่นเองนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้กลับบ้านไหม
ตอนนี้ลุ้นยิ่งกว่าผล election อีกฮะ
บอกให้เนยดับผ้าแล้วก็เวียนรถมารับเลยแล้วเฮ้ยรถมาแล้ว
มาเจอกันนะ
รถมา
เออเย้ทุกค้น
เย
รถอยู่ฝั่งนู้นไปแล้ว
อ๋ออันนั้นมันเป็นสายสุดท้าย รอบสุดท้าย
นี่ไง
แล้วสายแล้วก็ไม่เลี้ยว
ใช่
ทุกคนเราจะได้กลับไหม
กลับไหนอ่ะ
เอ้า
เนี่ยกลับบ้าน
นคร
เอาไว้เจอกันตอนขึ้นรถนะคะ
ค่ะ ก็หลังจากที่เราได้ขึ้นรถมาเรียนที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาถึงอนุสาวรีย์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไป
ชัยสมรภูมิ
ไปลงที่ บี ที เอส พญาไทเพื่อที่จะกลับ Airport Link นะคะ ไปลาดกระบังเนาะ ก็ขอปิดจบคลิปของเราเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะคะ ก็วันนี้ หลังจากที่เราได้ไปตามโปรเจกต์หลายๆอย่างมาของพี่เนยอะไรเงี้ยสามที่ด้วยกันก็รู้สึกว่า อบอุ่นมาก พี่ๆทีมงานทุกๆคนที่จัดคาเฟ่อะไรเงี้ยก็น่ารักมากๆ
ที่คนจัดน่ารักมากเลยฮะ
ใช
ได้กินโมจิด้วย
่ ใช่แบบว่าอย่างที่แรกอะไรเงี้ย พี่เขาก็ซื้อของมาให้เราด้วยอะไรเงี้ยทั้งที่แบบ เราไม่ได้รู้จักกัน
ใช่แล้ว
เลย ด้วยเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
พี่ๆน่ารักมาก
แล้วก็อย่างสถานที่ที่สองก็ ก็
พอจะปิด
พี่ๆเขาก็เป็นกันเองคือแบบพลอยอะถ่าย photo booth ไม่ได้ใช่ไหมเขาก็แบบมาคอยช่วยคอยสอนให้ก็ขอบคุณเช่นกันนะคะ แล้วก็ สถานที่ที่สามไป เหมือนไปช่วยเขาปิดร้าน <laughs> ไปเหมือนเป็นลูกค้าคนสุดท้ายนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะคะ ที่จัดโปรเจกต์วันเกิดให้กับพี่เนยในวันนี้เนาะก็ ขอบคุณนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ขอให้วันที่เก้าไม่ใช่พรุ่งนี้สิ ขอให้วันที่เก้านะคะ วันเกิดของพี่เนยก็ขอให้พี่เนยมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีของพี่เนยนะคะ แล้วก็ไหลล้อมไปด้วยความรักนะคะ จะติดตามไปเรื่อยๆเลย บ๊ายบาย ไปแล้ว เย้ไปแล้ว เราไปขึ้นรถก่อนทุกคน